สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไว้ในช่วงแรกของมื้อวันที่ 28 นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องวัดเฮาสุขุสุขนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่คำ843 นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ หลังจากแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็น92นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่คำ843นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสการนะคะปู่คะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ติดตามแนวทางรัฐบาลค่ะ
เอากระดาษครบเนาะ
ค่ะ
เอาหนึ่งกรกฎาคมเอาดูเสียงบาทหนึ่ง โอ้มันหลายใบเขียนไว้หลายใบ โอ้ยทั้งหน้าที่เลย
ค่ะ
เอาไว้แล้ว
ค่ะ
9 925
925ค่ะ
5
ค่ะ
915
915ค่ะ
491
491ค่ะ
691
691ค่ะ
เอา490ไว้น้ำเด้อ
490ค่ะ
กันไว้ใน490กันไว้ ส่วนล่างเอา95กับ97
ล่าง95กับ97ค่ะ
95กับ97
95กับ97 นะคะบัว
เน้น จะเน้นที่95เด้อ
ค่ะ
เลขบนใน วิ่ง9กับ5ละ
วิ่ง 9กับ 5
บนล่างละต้องบนล่าง วิ่ง9กับ5
ค่ะ
ส่วนบนในเน้นที่491กับ691
491 691ค่ะ
ได้ละ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
ค่ะบัว
ให้ครบ ให้ครบบริบูรณ์ไม่ได้เลยที่ว่าไปเนี่ย
ค่ะ
บ่มีตัวเพี้ยนว่าจะไปเอ๊ะแต่ว่าสงสัยอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวใดอีกแล้วครับผู้คะ
ตัวเด่นนี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับเห็นเด็กหน่อยนะ
ค่ะ
เด็กหน่อย ก็มากับผู้เฒ่าคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
มากับผู้เฒ่าคือเก่า มาบ่มาผู้เดียวด้วยบัดเนี่ยเด็กหน่อย
ค่ะ
มาหาคนเถอะ
เด็กหน่อยมาหาคน
มาหาคน
มันคือตรงกับความฝันปู่แท้บัดนี้ครับปู่
ผู้เฒ่า
ตรงกับอันคำนวณปู่แท้คะ
ผู้เฒ่าหนึ่งผู้เดียวแต่ว่าเด็กน้อยมาหาคนก็เลยเริ่มถามว่าเอ้า
ค่ะ
คือมีเด็กน้อยมานั่งได้แต่ตาบัดนี้โอ้ย ไป นี่นะไอ้ผู้บดินเนี่ยพะโนว่า ผู้บดินนั่นว่าอยากให้หมู่มานำก็เลยให้เขามานำพะโนว่า
ค่ะ
ในฝัน ในฝัน
ค่ะ
มาตั้งหาคนเด็กหน่อย เด็กก็เลยสงสัยมันโตเขาก็ฝันมันเป็นเก่าหนึ่งหาเลยเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
อย่างฉันเลยมา เอาเป็นตัวร้องไว้เนาะ
ค่ะ
เอาเป็นตัวร้องไว้915ตัวเต็งกับ491กับ5กับ691นี่แหละตัวเต็ง
ค่ะ
ตัวร้องไว้915บัดนี้ส่วน ตัวกันไว้กับ925กับ490เด้อ
ค่ะ
490กับ925กันไว้แล้ว915กับ491กับ691นี่ เต็งมาเลย
ค่ะ
อย่างว่าป้าดตัวสนุก มันขันมาแปลกๆฟันแบบนี้ก็ถือว่า มันสิมาทั้งเก้าทั้งหนึ่งทั้งห้าก็บอกว่าถึงเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
เจ้าว่าคันฝันกันฉันฝันจำอย่างนี้สิ คิดว่า บ่รอดเด้
ค่ะปู่
คิดว่าสิเข้าหมดแหละทั้งบนทั้งล่างแหละ
ค่ะ
เอาก็8 นาทีไป
อ่ะ อันมันตัดไปคนละคลิปเลยค่ะปู่อันนี้กับพ่อเวลาเหรอค่ะปู่ได้เขาหน่อยไปบอกตื้มเอาค่ะ4 นาทีค่ะ
ไอ้นั่นบ่ไอ้ ที่ว่าฉันบังเอิญฉันปัดไปถือไอ้ ว่าฝันเอา คือฝันโมเมนต์แต่นี่คิดว่า
พันอันใดคะ
ฝันเล็กน้อยฝันเล็กน้อยที่ ฝันไปน่ะ ฝันเล็กเล่าหรือฝันเล็กไทย
ผู้ใดคะเขาหน่อยติ
จ้า
เล็กใหญ่เหรอค่ะปู่
โอ้ฝันเล็กใหญ่บ่
แม่นค่ะ
โอ้
ขาน้อยก็ได้คือปู่นี่ล่ะ519นี่ของขาน้อย
อุ้ยมันเก่ามันบ่มาหลักสีเก่าบ่มาหลักหน่วย
ก็บ่รู้คือกันล่ะขาน้อยอัน519หรือ915เนี่ยของขาน้อยนี่ประมาณนั้น
มันเป็น915เลยหรือ591นะ นั่นแหละ
นั่นล่ะมันก็ได้ตัวเดียวกันในตัวสามตัวก็ได้ตัวเดียวกันนี่เด้อ
โอ้ฝันเกี่ยวกันเลยเนาะ โอ้ยมันกินเงินตัวนี้เหรอสันไป915นี่แหละ
อันว่างหนึ่งหันค่ะงวดว่างหนึ่งหันขาน้อยกับฝันได้60นี่ล่ะค่ะปู่ฝันเห็นอันพ่อเลี้ยงขาน้อยเพิ่นเสียชีวิตนั่นเพิ่นอายุ60น่ะ ก็ได้ฝันได้60นั่นงวดนั้น
โอ้60ออก06เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
ฉันบัดให้ไปยัง860บอก
แม่นค่ะ
โอ้มันก็กลับกันพอดีเนาะ
ค่ะปู่
โอ้เข้าตาเลยเว้ย
เออ
เอาเด่นทั้งสามตัวเด่นทั้งสามจุดมันเรียกตัวเดียวกันเนาะแม่นบ่
ค่ะ
เอาที่แน่ก็ แต่ว่าฉันมันพี่แล้วมันตัว4หลักร้อยไปแล้ว491 ไปแล้ว
491 ว่าติค่ะปู่ ค่ะ
491กับ691เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามัน4กับ6นะหลักร้อยหมด
ค่ะปู่
แต่ว่าดินบ่หลุด
ค่ะ
แต่ว่าตัว ร่องไว้กับ2ตัวนั่นนะไอ้นี่นะ915กับไอ้925ร่องไว้
ค่ะ
ส่วนที่เราศูนย์กับกันไว้
ค่ะ
เนาะ เก้าติดแล้วงวดนี้เก้าติด
ค่ะปู่
ฮะ เอาเท่านั้นแหละเนาะ
จ้า
บ่ได้ทวนหรอกเพราะว่าเราให้แล้ว
ค่ะปู่
ฮะรับพร
ค่ะ
คนฉลาดมักคิดอะไรอย่างมีความสุข ขณะที่คนโง่มักทุกข์อยู่กับความคิดของตัวเอง ใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ยังได้ประโยชน์ ที่โมโหที่โกรธจะได้ประโยชน์อะไร จงตั้งจิตใจไว้กับความดีแล้วความชั่วจะไม่เกิดขึ้นเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
สุขใจสุขแก่ยินดีกินดีมันมีที่สุขเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำ843นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่นะคะเราวิ่ง9กับ5เด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่ง9กับ5นะคะแนวทางมื้อนี้จับคู่ได้มาก925 915 491 691 490นะคะล่าง95 97นะคะแล้วก็ความฝันนี่915ตรงกันกับ ปู่คำนวณได้เลยนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะมื้อนี้ปู่เราเน้นนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายปู่เราเน้น491 691แล้วก็ล่าง95นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่คำ843เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเขามาเป็น2992นะคะสำหรับแนวทางของปู่ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่คำ843นะคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่คำ843ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเราสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ